พื่อนเดี๋ยวต่อมาจาก อี พี ที่ หก นะครับ หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำก็ขอถ้อยย้ำถ้อยทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆย้ำคิดย้ำทำนะครับไม่สนับสนุนกัมพูชาในในทุกรูปแบบเลยนะครับทั้งซีเกมทั้งทุกอย่างแหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ไม่มีเงินใช้หนี้ประเทศจีนเองแหละครับเพื่อนๆอันนี้แอดมินไม่ได้ไปโกรธแค้นนะครับมันดันทำให้คนไทยเสียความรู้สึกถึงแอดมินพยายามจะพูดโน้มน้าวให้เพื่อนๆมาหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกโกรธเกลียดไปแล้วครับบอกตรงๆนะครับคนไทยนี่โกรธเกลียดกัมพูชาเกลียดมากๆเลยนะครับเกลียดแบบโอ้โหไม่รู้ไม่มีคำอธิบายครับเกลียดกว่าอะไรที่เกิดมาเลยในชีวิตนะครับเกิดตั้งแต่เกิดมานะครับแม้แต่เลือดเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่าเสื้อหลายๆสีนะครับพอมาเจอพวกรัฐบาลฝ่ายกัมพูชาที่ออกมาหากล่าวหาว่าเราเป็นโจรนะครับโอ้โหเขาเกลียดกันชิบหายเลยนะครับเกลียดมากๆนะครับจริงๆนะครับเกลียดลาวเกลียดอะไรมีแอดมินอ่านแต่ละคอมเมนต์แต่ละอะไรเนี่ยพยายามปรับทัศนคติปรับหลายอย่างเขาก็ยังเกลียดอยู่นะครับแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่คือตลกง่ายครับแหมมีอะไรขำแล้วอ๋อรู้สึกมีอารมณ์ดีขึ้นนะครับตั้งแต่มาฟังช่องแอดมินเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังเข้ามาชมแอดมินขอบคุณมากนะครับก็เหมือนเพื่อนๆได้หลุดพ้นจากไอ้ขุมนรกความรู้สึกที่เลวระยำตำบอเลวร้ายที่ถูกหยิบยื่นถูกยัดเยียดมาหามาจากไอ้พวกผู้นำของประเทศกัมพูชาไอ้ประเทศทาสนี้นะครับบอกเลยนะครับแหมขอด่ารุนแรงนิดนึงนะครับ อี พี นี้แล้วก็ขอย้ำเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ช่างนะครับแอดมินขอบอกเลยนะครับคุณจะรักใครชอบใครไม่มีใครว่าครับวันเลือกตั้งคุณก็ไปเลือกตั้งครับแต่อย่าให้ไอ้พวกนักการเมืองสารเลวบางคนนายทุนจีนสารเลวบางคนนะครับที่อากงอาม่าปู่ย่าโคตรของโคตรมาอพยพมาจากเมืองจีนหนีตายหนีลูกกระสุนลูกหนีลูกระเบิดมานะครับอย่าให้มันมาเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศไทยครับเพื่อนๆเชื่อแอดมินนะครับเสียงพวกเราไม่ดังเท่ากับไอ้พวกสารเลวพวกนี้หรอกครับมันพูดนิดเดียวมันโยนเงินมันก็ทำทุกอย่างแล้วครับมันจะกดหัวประชาชนยังไงก็ได้มันอยากจะขายอะไรมันก็ขายมันอยากจะไล่ใครไปจากหน้าบ้านมันก็ไล่นะครับไอ้พวกนี้สารเลวครับเพื่อนๆมันทำธุรกิจไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับอย่าไปให้ไอ้พวกนี้มันมามีอำนาจครับเพื่อนๆอย่าไปให้พวกมันนี่มากดหัวประชาชนอย่ามาหลอกพวกเรานะครับที่เป็นคนไทยที่เป็นสายเลือดคนไทยนะครับที่มีเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษของพวกเราก็คือพระมหากษัตริย์นะครับเราเป็นลูกเป็นหลานหมดเลยนะครับเดี๋ยววันหลังแอดมินจะมาแจกแจงให้ฟังว่าทำไมเราถึงเป็นลูกเป็นหลานนะครับแอดมินเตรียมงานมานานมากนะครับงานวิจัยนี้มีมานานมากแต่ว่าแอดมินไม่มีเวลาทำเฉยๆเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็แหมอยากจะฟังนั่นอยากจะฟังนี่กันค่อนข้างเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้สึกหน่อยนะครับแหมเนื่องจากนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับเนื่องจากผู้นำสูงสุดของประเทศทาสนะครับหรือประเทศกัมพูชานี่แหละครับโง่นะครับไม่ฉลาดนะครับและพออบรมสั่งสอนประเทศของตัวเองนะครับประชาชนของตัวเองก็ทำให้โง่ให้หนักเข้าไปเดิมกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆเราคิดดูนี่ครับพอผู้นำโง่ประชาชนโง่บ้านเมืองเป็นไงครับไม่มั่นคงพอบ้านเมืองไม่มั่นคงปุ๊บอยากให้บ้านเมืองมั่นคงเป็นไงครับไปกล่าวใส่ร้ายครับไปให้ร้ายครับไปโจมตีครับไปกล่าวหาเขาครับว่าประเทศเขาเป็นโจรมั่งขโมยดินแดนมั่งขโมยวัฒนธรรมมั่งทั้งๆที่ความจริงอะประเทศตัวเองเพิ่งจะเกิดมาเองครับเพื่อนๆเราต้องย้ำคิดย้ำทำอย่างนี้ว่าเขาพระวิหารไม่ใช่ของเขมรไม่ใช่ของกัมพูชานะครับ เป็นของคนเสียมเป็นของคนไทยครับเป็นของคนสยามครับเพื่อนๆเราอย่าไปหลงประเด็นบางคนคิดว่าจะไปยิงทิ้งไม่เอานะครับเพื่อนๆปู่ผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษเรานะครับคอยช่วยเหลือเราอยู่ไกลๆนะครับมันไม่คืนช่างมันครับเดี๋ยวมันก็เป็นบ้าเองแหละครับเพื่อนๆเพราะนี่อาการมันหลงแล้วครับเป็นไปได้ยังไงครับเป็นผู้นำสูงสุดระดับประเทศนะครับกลับสร้างแต่ความชิบหายให้กับประชาชนของตัวเองนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับเขามีอำนาจล้นฟ้านะครับถ้าอยู่ในประเทศเขานะครับอำนาจเขายิ่งใหญ่มากครับแทนที่เขาจะบริหารนะครับให้ประชาชนมีกินมีใช้นะครับประชาชนจะได้หลงรักตัวเองแต่ไม่ไม่ครับสมองกลับตาลปัตรเลอะเลือนไปแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> แหมเอาจริงไหมล่ะครับเพื่อนๆว่าจริงไหมครับสมองเลอะเลือนไปแล้วครับแบบนี้อาการหนักนะครับแม่นึกว่าจะเป็นแต่พ่อลูกก็หนักเลยนะครับบ้าบอไปเลยนี่แหละครับเพื่อนๆสาเหตุนะครับผีบรรพบุรุษเรานะครับจัดการเองครับกินสมองไอ้พวกนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> มึงเอาให้ตายบอกเลยนะครับมึงถือได้ถือไปมึงยึดได้ยึดไปนะครับวันหนึ่งมึงจะพินาศจะบรรลัยเองนะครับเพื่อนๆแอดมินบอกเลยไม่ได้สาปแช่งนะครับเพื่อนๆมันเป็นมานานครับเพื่อนๆลองย้อนดูในอดีตเขาได้ครับมันเป็นยังไปได้ยังไงครับเขาตีกันเขาฆ่ากันมันมีที่ไหนในโลกหรอครับที่นี่หนักที่สุดเลยนะครับผู้นำแม่งมีทุกอย่างครับแม่มีหมดทุกอย่างเลยไม่มีอย่างเดียวสมองครับ <laughs> แบบแบบเอ้าเชื่อไหมล่ะครับเพื่อนเดี๋ยวแอดมินจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับมีผู้นำประเทศหนึ่งนะครับอยู่ในแถวๆใกล้ๆตัวเราเนี่ยครับใกล้ๆพวกเราเนี่ยแหละครับโดนด่าทุกวันครับว่าโง่ <laughs> โง่มาโง่อย่างนั้นโง่อย่างนี้ก็อดทนครับก้มหน้าก้มตาทำงานครับเขาหาว่ามาไม่ถูกบ้างมาอย่างนั้นมาอย่างนี้มั่งเขาด่าทุกวี่ทุกวันนะครับก็ทำงานมาประมาณสักเจ็ดเกือบแปดปีแล้วล่ะครับเพื่อนๆบ้านเมืองก็ไม่รู้เป็นอะไรครับถนนทำอะไรก็เสร็จครับเพื่อนๆทำรถไฟรถไฟก็เสร็จทำถนนถนนก็เสร็จคือรถไฟมีกี่สายก็ทำเสร็จหมดมีสายเชื่อมต่อไหนก็เสร็จครับแหมมีโครงการใหม่ริเริ่มขึ้นมีโครงการใหญ่ๆหลายๆโครงการนะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่โดนด่าว่าโง่นะครับเพื่อนๆเออนี่คือคนโง่ทำงานนะครับเพื่อนๆลองคิดภาพและไอ้กัมพูชากับไอ้ลาวพวกนี้เขาต้องพาดพิงลาวด้วยนะครับเพราะจริงๆว่าจะพาดพิงแต่ อี พี แรกแล้วพอดีว่าแม่งหลงประเด็นไปก่อนนะครับ ไอ้ลาวกับไอ้กัมพูชานี่ครับแหมเขาชมกันทั้งประเทศว่าฉลาดส่องใส <laughs> มึงฉลาดยังไงบริหารประเทศกันดารลงกันดารลงประชาชนก็ปัญญาอ่อนประสาทอ่อนเลอะเลือนไปหมดเห็นของคนอื่นก็อยากได้มันเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนเอาเพื่อนๆลองคิดดูนะครับไอ้คนหนึ่งโดนด่าโง่แทบเป็นแทบตายไอ้คนหนึ่งก็ชมฉลาดฉลาดประชาชนนี่ให้การสนับสนุนไอ้ฝั่งทางเราเนี่ยนะครับไอ้ไอ้เพื่อนบ้านเราเนี่ยไอ้ที่คนโดนด่าโง่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละครับไม่ใช่ใครที่ไหน <laughs> แหมรู้จักกันทุกคนครับแหมคนที่แอดมินน่ะชื่นใจครับแหม <laughs> แอดมินไม่ได้เป็นรังเกียจอะไรเขานะครับคือแอดมินจะเล่าให้ฟังครับว่าโดนด่าโง่ทุกวันเอาตรงๆพัฒนาจนวันนี้นะครับ ยูทูบเบอร์จากทั่วโลกหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับอดใจไม่ไหวครับถ้ามาเมืองไทยหรือมากรุงเทพหรือมาจังหวัดไหนๆก็ช่างนะครับอดใจไม่ไหวครับที่จะจับกล้องมือจากโทรศัพท์มือถือนะครับมาถ่ายรูปแล้วก็พูดคุยนะครับเหลือเชื่อไหมครับเพื่อนๆ
ถ้าถามคนยุคก่อน เขาจะบอกว่า
มันมีอย่างนี้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นบนโลกด้วยครับนี่คือคนโง่บริหารประเทศ <laughs> แล้วมึงดูคนฉลาดบริหารประเทศสิครับเพื่อนๆไม่รู้บริหารยังไงครับเพื่อนๆเป็นหนี้จีน <laughs> เป็นหนี้เอาเป็นหนี้เอานะครับเป็นหนี้ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนทั้งที่เงินอะไรได้เยอะมากนะครับจากรายการส่งแรงงานมานะครับเพราะตัวประเทศตัวเองนี่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับจริงๆอ่ะถ้าไม่ดิ้นรนถ้าไม่สร้างความวุ่นวายนะครับไม่มีอะไรหรอกครับได้เงินมาก็เก็บเก็บสามารถขยายนู่นขยายนี่ทำได้เรื่อยๆแหละครับเพื่อนๆเหมือนไทยสมัยก่อนนะครับนี่อะไรเงินพอได้ไปไม่รู้เอาไปทำอะไรไปตีหม้อหมดมั้งครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ไปใช้ไอ้เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อนบ้าบอล่ะครับไปสร้างอำนาจสร้างความแข็งแกร่งใครเขาจะไปรบกับมันแม่เขาเห็นประเทศมันเห็นประชาชนมันใส่เสื้อผ้าเขาก็สงสารสมเพชอาเอื้ออาทรแล้วนะครับแหมอันนี้แอดมินไม่ได้ไปกล่าวดูถูกเหยียดหยามเขานะครับอันนี้เขาด่าเรามาเราก็ต้องใส่เขาซัดเขาบ้างนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าทำฟังกันไปแล้วรู้สึกไม่ดีนะครับแหมยังมีหน้าจะมาเคมอาหารไทยมาเคมขนมไทยปัญญาอ่อนเลอะเทอะแหมลิ้นตัวเองลิ้นอะไรลิ้นทาสนะครับเพื่อนๆ <laughs> แม่ไอ้พวกลิ้นทาสนะครับกินของอร่อยไม่เป็นหรอกครับทำไปใครเขาไปเที่ยวก็โอ้ไม่เห็นเหมือนเมืองไทยเลยแล้วใครก็จะไปกินลงล่ะครับแหมไปถึงก็กินแต่น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำลูบท้องครับปะโถชงอะไรก็แดกไม่ได้ครับเพื่อนๆถ้าใครเคยกินจะรู้ครับเนี่ยมากินตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลตามห้างสรรพสินค้านะครับพวกเขมรทำทุกวันนี้เขาไม่ได้ขายคนไทยนะครับเขาขายใครก็ไม่รู้ครับพวกทัวร์เวียดนามมั่งทัวร์จีนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เขาไม่รู้จักรสชาติอาหารไทยแล้วที่บ้านเขาก็ไม่เคยกินเขาผมกินเออเขาก็ว่าพอกินได้กินได้อร่อยอร่อยกันนะครับแต่จริงๆถ้าเป็นร้านคนไทยทำนะครับเพื่อนๆต้องมาดูครับแถวแถวมันจะมีหลายๆร้านครับที่คนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนไทยทำนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแค่ลาบกับข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยฝรั่งฝรั่งนี่นั่งกันเนี่ยโอ้โหหัวโตยันท้ายโตเป็นร้อยโต๊ะนะครับข้างถนนนี่ไม่พอนั่งนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆเลยนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับกับไอ้พวกลิ้นทาสนะครับการปรุงการชิมมันคนละอย่างกันครับกรรมวิธีนะครับเขามีหลักสูตรมีวิธีกรรมนะครับแม้แต่การย่างเนี่ยเขารู้นะครับว่าไฟต้องเป็นยังไงต้องพลิกตอนไหนแล้วว่าเอาขึ้นตอนไหนแล้วเนื้อมันจะอร่อยที่สุดเขารู้หมดครับไอ้นี่ไม่ใช่หรอกย่างก็กองทิ้งไว้หันหลังไปก็เมื่อไหร่จะสุกก็แล้วแต่กูไม่สนใจหรอกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็แดกจะไปได้อะไรจะไปจะไปมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรครับเพื่อนๆมาขายทุกวันแอดมินไปกินประจำอะครับแต่ว่าไม่เคยกินไอ้พวกนี้เพราะเคยหลุดเข้าไปถ้าไปเห็นร้านไหนเราไม่รู้ไงว่าคนแรงงานกัมพูชาไงมันไม่ได้พูดเนี่ยพอพูดมันอากูพาแล้วพลาดจริงๆครับทำเหี้ยอะไรก็แดกมาได้อุ้ยคำหยาบขอโทษทีครับเพื่อนๆ แหมนี่เรื่องจริงๆเลยนะครับเพื่อนไม่รู้ไปเรียนจบอะไรมาครับไอ้ผู้นายจ้างก็ปัญญาอ่อนนะครับพูดถึงนะครับไอ้พวกที่เห็นแก่เงินเห็นแก่ได้บางคนนะครับแหมไปกลัวนะครับกลัวว่าคนไทยเนี่ยจะขโมยทรงขโมยสูตรนะครับคุณก็ไม่ต้องจ้างแรงงานต่างด้าวคุณก็เปิดร้านเดียวขายได้มันก็รวยเหมือนกันไม่ต้องไปขยายอะไรสาขามากมายหรอกครับอันนั้นนะมันเป็นของสำเร็จรูปมันเป็นของโรงงานเขาปะโทยิงไอหมูปิ้งนะครับกับข้าวไข่เจียวในห้างนะครับแอดมินบอกเลยไม่แตะเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะจ้างแรงงานต่างด้าวมาปิ้งไม่ได้อร่อยเลยครับหมูนะเขาทำมาเขาหมักมาอย่างดีนะครับถ้าคุณปิ้งเป็นนะครับถ้าคุณรู้วิธีนะครับหมูมันจะนุ่มครับอันนี้ไม่ใช่ครับแห้งๆกระโดดมึงกินได้ก็กินกินไม่ได้แถมขายแพงด้วยครับเพื่อนๆข้างนอกขายสิบบาทข้างในขายสิบสามมั่งสิบสองมั่งสิบห้ามั่งนะครับเพราะว่าเอาเงินไปจ้างไอ้พวกนี้ไงครับเพื่อนๆเนี่ยไปกดหัวคนไทยครับเพื่อนๆคุณก็ให้เขาคนชาวบ้านเนี่ยเขามาขายเท่านั้นเองมันก็ต้องไปขยายแฟรนไชส์ต้องเปิดประมูลนะครับคือพยายามจะผูกขาดตล การตลาดนะครับแล้วก็กดคนไทยครับให้มันยากจนครับแหมแอดมินไม่อยากหลงประเด็นนะครับเพื่อนเอาหยุดไว้ที่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคือบอกตรงว่าแดกไม่ได้ครับพูดเลยเลยครับยังไงนะครับใครไปเที่ยวนะครับก็ต้องหนีกลับเมืองไทยหมดครับพอกระโดดเข้าเส้นเมืองไทยเนี่ยนะครับไม่ต้องมาไกลไม่ต้องมาถึงกรุงเทพหรอกครับเพื่อนเพื่อนแค่อยู่ชายแดนสระแก้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไทยนะทำอาหารนะกินอะไรก็อร่อยแดกได้ทุกอย่างครับเพื่อนแอดมินบอกเลยครับถ้าเป็นลิ้นคนไทยนี่เขาเรียกลิ้นผู้ดีครับไม่ใช่ลิ้นทาส <laughs> แหมพูดแล้วมันสะใจครับเพื่อนๆเข้าประเด็นดีกว่าเพื่อนๆเกียรติประวัติของทหารไทยนะครับแหมไม่อยากจะพูดเลยนะครับช่วงระหว่างที่เรานะครับบุกนะครับบุกอินโดจีนนะครับดินแดนฝรั่งเศสนะครับมีกองทัพฝรั่งเศสนะครับแหมด้วยชัยชนะของทหารไทยนะครับแหมสุดยอดครับเป็นการวางแผนกลยุทธ์ที่สุดยอดทหารไทยนะครับชัยชนะของทหารไทยนะครับเพื่อนๆได้ธงเฉลิมพลฝรั่งเศสนะครับประดับเหรียญกล้าหาญครัวเดอแกลงนะครับถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับเพื่อนๆเหรียญกล้าหาญนี้นะครับเขามอบให้กับกองทัพที่ดีที่สุดในฝรั่งเศสนะครับทหารไหนที่เป็นนักรบที่แบบมีชัยชนะอยู่ตลอดเวลานะครับและเพื่อนๆคิดสภาพดิทหารไทยตอนนั้นมีอาวุธอะไรครับสามารถรบชนะฝรั่งเศสตายราบเลยครับเพื่อนๆถีไปตั้งหลักที่เวียดนามนี่เหลือน้อยครับจับมาเป็นเฉลยชงเฉลยศึกนี่เยอะแยะครับเพื่อนๆสร้างความอับอายสร้างความชิบหายนะครับแต่ว่าทำไมรู้ไหมครับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีรายงานครับแล้วมาตอนหลังก็เพิ่งเริ่มมาขุดคุยกันนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับแอดมินอย่างที่เคยวิเคราะห์ไปเมื่อสอง อี พี ก่อนนะครับมันมีปัญหาเรื่องที่ว่าเราแพ้สงครามโลกนี่แหละครับเพื่อนๆมันเลยก็เลยเอ๊ะแปลกมากนะทำไมถึงไม่ค่อยมีข่าวเรื่องที่แอดมินบอกว่าคนนั้นก็วิเคราะห์มาอีกทีคนนี้ก็วิเคราะห์มาอีกทีทำไมอะไรอะไรมันไม่ตรงประเด็นเลยนะครับอันนี้แอดมินงงมากนะครับแอดมินก็ถึงวิเคราะห์ไปในแนวทางนี้นะครับในแนวทางที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆส่วนถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อแอดมินไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ตำหนิใดๆนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมาย้อนแย้งหรืออะไรนะครับเพราะว่าเราต้องวางความรู้สึกเก่าไว้ก่อนนะครับหรือความเห็นเก่าหรือความที่เราเห็นมาจากที่อื่นก่อนแล้วก็เอาอันนี้มาประดับช่วยครับแล้วก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับไม่ใช่มาตำหนินะครับเพราะต่อไปนี้นะครับแอดมินนะครับใครที่มาตำหนินะครับมีไม่เยอะหรอกเพื่อนๆคอมเมนต์มาสี่ร้อย ห้าร้อยคอมเมนต์เนี่ย มีสามคอมเมนต์ห้าคอมเมนต์ครับคือเหมือนเขาเป็นคนมาจากกัมพูชาหรือเปล่าหรือเป็นคนเชื้อสายลาวหรือเปล่าและรู้สึกภาคภูมิใจในประเทศตัวเองก็พยายามจะหาวิธีมาด้อยค่ามาด้อยราคาแอดมินนะครับแอดมินมานั่งพิจารณาดูแล้วต่อไปนี้นะครับคนพวกนี้แอดมินถ้าใครนะครับมีคอมเมนต์ที่ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆคือคุณสามารถโต้แย้งได้แต่มันต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ครับไม่ใช่เอาอันนั้นมาอ้างเอานี้มาอ้างเอาอะไรก็ไม่รู้ครับไม่มีหลักฐานชัดเจนครับคืออ้างว่าคนนั้นเป็นนักวิชาการคนนั้นเป็นอย่างนั้นมีอาวุโสอย่างนี้อันนี้มันไม่ใช่หรอกครับถ้าเกิดคำว่าอาวุโสนะครับแล้วมาเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วมาปรับเกลี้ยกล่อมเนี่ยถ้าเกิดมันใช้ในทางที่ผิดล่ะครับเพื่อนๆลองคิดสภาพสิครับถ้ามันไม่ใช้ในทางเป็นกลางล่ะครับก็เหมือนอย่างบางคนเนี่ยเป็นอาวุโสก็จริงแต่ว่ามาเดินขบวนนะครับกล่อมประชาชนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ความเป็นกลางนะครับในการสื่อสารนะครับแต่กลับมีการคำแทรกครับเพื่อนๆในการคิดจะล้มล้าง ระบอบการปกครองของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้เราเรียกเรานักวิชาการได้เหรอครับ อันนี้บอกตรงๆนะครับนักวิชาการถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นอะไรคุณก็ต้องเล่นอย่างนั้นเล่นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมีข้อมูลมาหลักฐานด้วยไม่ใช่คุณมานั่งเล่าเล่าพูดพูดอย่างมีคน คนไทยเชื้อสายจีนคนหนึ่งเอาตรงๆพูดภาษาไทยชัดเจนนะมีมีช่องด้วยหาว่าแหมคนไทยเนี่ยไม่มีเชื้อสายแล้วมาจากเรามาจากเผ่านู้นเผ่านี้มารวมกันคุณจะบ้าหรือเปล่าและไอ้สายเลือดคนไทยล่ะมันคืออะไรครับแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าประเทศพวกคุณน่ะไม่มีเชื้อสายมีมีแต่เชื้อสายประเทศเพื่อคุณอย่างเงี้ยเอาอย่างจีนอย่างเงี้ยคุณรู้ได้ไงว่ามีเชื้อสายจีนอ่ะมันก็มาจากมองโกเลียนั่นแหละครับเพื่อนๆมาจากเจงกิสข่านเนี่ยแหละครับแล้วคนไทยอ่ะที่อยู่ทางใต้ของจีนอ่ะที่เป็นพวกกลุ่ม ไทยลือไทยเขินไทยพวกกลุ่มชาวกระไดอะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้ภาษาสำเนียงกระไดนะครับจะรู้ครับพวกชาวยูนานนะครับพวกแถบกวางสีจ้วงอะไรอย่างเงี้ยแหละครับพวกชาวจ้วงอะครับเพื่อนๆถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอประทานอภัยนะครับแอดมินพอดีรีบเล่ารีบไปนะครับไม่มีสคริปต์นะครับจะมีคนไทยใหญ่มากเลยนะครับมีลักษณะวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับพวกเราเลยครับและไอ้บ้านี่เขามาจากไหนเขาอพยพมาอยู่ได้พอแก่หัวงอกหน่อยแหมแอดมินต้องขอด่านะครับมาตั้งตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังมีไอ้พวกโง่ๆนะครับที่รู้สึกว่าแหมกูเป็นคนสองเผ่าอะไปนั่งชมมันไม่เยอะหรอกครับเพื่อนสองสามแสนวิวอันนี้ก็ไม่ได้ถือไม่ได้ไปตำหนิเขาว่าเยอะหรือไม่เยอะนะครับเพราะแอดมินวิวน้อยเขาเยอะแต่เราเนี่ยสร้างความเป็นชาติครับสร้างความรักชาติครับสร้างความสามัคคีครับเพื่อนๆเราไม่สร้างความแตกแยกครับเพื่อนๆทุกคนคือคนไทยครับไม่ว่าคุณจะมีเชื้อสายไหนขอให้มันมีเลือดไทยอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะครับมีการเพราะว่าพวกเรานี่ผสมทั้งเผ่าทั้งประเทศครับเราพูดไทยชัดเจนครับเพื่อนๆคนไทยไม่เคยแบ่งแยกกันครับเพื่อนๆพระมหากษัตริย์เราไม่เคยแบ่งแยกลูกหลานครับเพื่อนๆทหารก็ไม่เคยแบ่งแยกประชาชนครับเพื่อนๆก็อย่าให้ไอ้พวกสารเลวพวกนี้นะครับมาแบ่งแยกคนไทยนะครับพอมีความรู้สึกว่าแหมมีความเป็นอิสระทางการความคิดหน่อยแหมคุณลองกลับไปอยู่ประเทศคุณสิครับไอ้ประเทศจีนที่คุณว่าดีนักหนาคุณถามคนที่อยู่ที่นั่นก็ได้ผมถามหน่อยคุณไปถามเขาได้เลยเขาอยากอยู่หรืออยากมาเมืองไทยครับหรืออยากได้สัญชาติไทยครับอย่าพูดอะไรให้มันเลอะเทอะนะครับอายุเยอะแล้วแล้วกูมาถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหหลุดโลกครับเพื่อนๆโอเคยังมีวีรกรรมของทหารกล้าอีกมากมายนะครับทหารในประเทศไทยครับเพื่อนๆแล้วแอดมินถามหน่อยดิแล้วไอ้กัมพูชานี่มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเคยมีวีรกรรมอะไรไอ้คนทำกัมพูชาถามก็ได้ทหารมึงมีวีรกรรมอะไรนอกจากว่ารีดไถประชาชนตัวเองแล้วก็ฆ่าประชาชนของตัวเองไม่อย่าให้พูดนะครับให้ย้อนอดีตแล้วถ้าคนกัมพูชาไม่รู้นี่ได้รู้นี่เรื่องเยอะนะครับบอกก่อนนะครับแอดมินบอกเลยนะครับให้รีบๆจบนะครับแล้วก็ปลดไอ้นั่นนะครับเพราะแอดมินจะให้ปลดไอ้ลูกชายคนโตกับไอ้คนที่อยู่รอบๆอะครับที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับริบทรัพย์มันให้หมดนะครับแล้วก็เนรเทศมันออกไปซะมันอยู่ที่ไหนก็ได้ให้มันเป็นคนจนเพราะข้อหามันวางแผนให้คุณอะล้มให้คุณอะมันตายแบบอย่างหมาครับไอ้พวกนี้มันคิดจะยึดอำนาจของพวกคุณสำหรับวันนี้แอดมิน